ไปดูมีใครมาขายไอติมหน้าบ้าน โอ้ย สาวน้อยเลี้ยงยายเนาะ เอ้า มีตังค์กี่บาทสาวน้อย
ผมขออนุญาตถ่ายรูปครับ
ถ่ายได้เลย โอ้ โอ้ ขออนุญาตถ่ายรูปได้เหรอคะ
ครับผม
โอ้ เขารู้จักน้องตองด้วย
อ๋อ
หนึ่ง สอง
โอ้ เขาถ่าย
สาม
โอ้โห มัวแต่ถ่ายรูปจะขายแล้วเลย
สาม โอเค
ไอติม ไอติม
ส่งให้แฟนดูก่อน
โอ้ บ่าวสาวน้อย
แสดงว่าแฟนเขารู้จักน้องตอง
แฟนรู้จัก ติดตามน้องตองเหรอคะ
น้องตองกำลังดังใน
อ๋อ
ใน YouTube ไง
อ๋อ ใครๆ ก็รู้จัก
โอ้ นี่ไง พรีเซนเตอร์
อ๋อ
นี่ครับผม
ส่งยังแบด
แซก
ครับผม
อ้าว ใครร้องจบเพลง
ร้อง เอาเลยๆ จะเลี้ยงไอติม
อ้าว ยายสมรจะเลี้ยงไอติม ถ้าใครร้องจบเพลง
แล้วใครร้องจบเพลง ยายเลี้ยงไอติมเลย
นาเดียร้องเลย
นาเดียเร็วๆ ตองร้องได้ไหม ยายจะเลี้ยงไอติม
หนูเอาซูเปอร์แมน
ว้าว
ร้องไม่ได้ค่ะ
เอาร้องไม่ได้เหรอ
ซูเปอร์แมน 15 บาทครับผม
หนูมีเส้นอะไรไม่รู้ มันเยอะๆ
อ๋อเหรอลูก
ร้องเพลงไม่ค่อยได้
อ๋อ ที่หนูจะไปหาหมอนะใช่ไหมลูก
ที่ไม่สบาย อ๋อ ตอนนี้ก็ต้องงดใช้เสียงก่อน
งดใช้เสียงเนาะลูกเนาะ มันเป็นอะไรนะลูก มันเป็นอะไร อย่ารีบ
ซูมใกล้
เอาให้ฉันหน่อย
ค่อยหันออก ตอนมันกัด ตอนมันเลีย
ตายแล้ว
หนูกัดเอาได้ไหม กัด กัด
แล้วนาเดียเอารสชาติไหน
ไม่ต้อง กัดเอาลูก มันจะ
นาเดียรสนี้เหรอ
ติดกล้อง
ไม่ค่ะ
ไหนเอามาโชว์หน่อยลูก โชว์เฉยๆ เกิบหนูอยู่ไสล่ะ
ชูการ์โพ
อ้าว แล้วหนูมายังไงล่ะลูก
มันมีนมชานมไข่มุกด้วยเหรอ
ขายไอติมทำไมมีหน่อไม้
อ๋อ
ฮะ พ่อค้าแพงมาแต่ไส
จ้า หน่อไม้นี้ผมไป หน่อไม้นี่ผมไปเอามาจากข้างทางครับผม
เอ้า อันมันเป็นหน่อไม้อีหยังนี่
หน่อไม้อย่างที่มันเกาะหัวนะครับผม
โอ้ มันที่มีหนามๆ มันบอก
ครับผม
โอ้ย เอามาอย่างสองนี่อันนี้จะไปเฮ็ดจังใดกิน
อันหลายอันที่จ้าข้างใต้นะครับผม
โอ้ คือเก่งแท้ จะไปแกงบ่
อ่ะ จ้ะ จ้ะ นี่ครับ นี่ก็ถึงบ้านลุงพลครับผม
นี่นะ คนดังเหมือนกันนะคะ
คนดังครับผม โอเค 15 บาท
น้องตอง น้องตองจ๋าลูก ไหนมาโชว์หน่อยลูก รสอะไรลูก เดี๋ยวน้ำมูกแม่ รสอะไรอะ สตรอเบอรี่ โอเค น้องตองกินรสสตรอเบอรี่ แล้วคนขายนะคะ ยังรู้จักน้องตอง ส่งรูปไปให้แฟนอีก ส่งรูปไป
รสชาติอะไรดีเนาะ
อันนี้ช่างทุยนะคะ นี่พ่อของน้องมุกนะคะ น้องมุกไม่กินบ่ ลูกสาวบ่กินบ่ ช่างทุย ลูกสาวบ่กินบ่
พี่เสือจะกินรสชาติ
เอา
กินดูก็พออยู่ดอก
ใส่เราน้องมุกอยู่ใส่บ่มาเอา
Brown Sugar Pearl
20
มันจะมีไข่มุก
40
นี่
40
ซื้อให้ลูกสาวพร้อมบ่นี่
80 ครับผม ตัวนี้ 40 ได้จ้ะเด้อ
โอ้ เดี๋ยวผมเอาช้อนให้ อันนี้ข้าวเหนียวทุเรียน
คนขายนะคะ ถ่ายรูปน้องตองกับนาเดียส่งไปให้แฟนก่อนละว่าซ่าน
ครับเด้อ แฟนเพิ่นว่าอันสิได้ขายบ่นะครับผม
โอ้ เป็นหยังคือวางสั่น
คราวีโอเหรอ
เพิ่นดูถูกฝีมือผมบ่ครับ
โอ้ เพิ่นเห็นฝนตก
แม่นครับผม
อ๋อ เพิ่นเห็นฝนตก ช่างตุ้ยซื้อให้น้องมุกด้วยบ่
ซื้อให้ลูกน้องครับ
โอ้ คิดว่าซื้อให้
อันนี้มันจะเป็น
ลูกสาว ซื้อให้ลูกน้อง
มันไม่มีแท่งถูกไหม อันนี้ไม่มีไม้เนาะ
ครับผม มันเป็นแบบ
เป็นก้อนๆ
อันนี้
ครับ
พรีเซนเตอร์ อันนี้อะไรเหรอ
สี่เหลี่ยม
อ๋อ มันจะเป็นก้อนๆ
อันไหน อันไหน
เดี๋ยวด้วยครับเด้อ
แบบไหน อ๋อ ที่แบบแท่งนี้เหรอ มันเป็นรูปช็อกโกแลต
ใช่ครับ นี่ครับผม
มันเป็นแท่งใครแท่งมันกินได้หลายคน
อร่อย อันละ 20 บาทครับ
20 เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
อันละ 20 บาท
พูดเหมือนกับแพงจังเลย 20 เลยเหรอ ไอ้คำว่า 20 เลยเหรอ เหมือนกับแพงมากเลย
20 เนี่ย ต้องถ่ายคลิปนี้ให้ยอดวิว 2,000 นะเนี่ย ถึงจะได้ค่าไอติมเนี่ย
เหรอ
ครับผม
FC ต้องเข้ามาดูคลิปนี้ให้ได้
รู้ไหม คลิปนี้นะ
2,000 วิวนะ
ถึงยายลงไป ยายก็ไม่ได้ค่าไอติมนะ
ครับผม
คลิปนี้น่ะ ถึงยายจะถ่ายก็ไม่ได้ค่าไอติม
ครับ
สมมติว่าซื้อไอติมไปแท่งหนึ่งก็ไม่ได้ค่าไอติม คนเข้ามาดู <laughs> ไปได้ 20 บาท มาเอาอีก
แบบนี้ทุกคนนะ เมจิกไบต์นะฮะ
เมจิกไบต์ครับผม
น่าจะอร่อย
วันนี้ผมก็ไม่ได้อ้อมไปนั่นหรอกครับ หรือได้อ้อมเหมือน
บ่ได้อ้อม เพิ่นออกมาแล้ว ก็เพิ่นมาซื้อแล้ว
จ้า
ยายก็สิเอาอยู่นี่แหละ
จ้าครับผม เดี๋ยวเอาเลยครับผม
โอ้โห มีหน้า อันนี้สมร ชาแนลเด้อ
ครับผม
นี่นะ มาซื้อแล้วจ้า
จ้า นี่บ้านของลุงพลนะครับ
ยายสมร น้องตองได้บ๊วยไปหรือยัง
ยัง
กว้างขวางใหญ่มาก
ยังเลยค่ะ ยัง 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 ไหน อันไหนอร่อยอ่ะ อยากได้แบบไหนเนาะ อะไรอร่อยที่สุดน่ะ
มันมีแบบโคนกับนี่กับนี่
ไม่กินแบบโคน อยากกินแท่งๆ แบบนี้
แท่งๆ แบบนี้บ่ครับ
จ้ะ
เอาตรงนี้ไหมครับผม อันละ 20 บาท
เอาอันนี้
โอเคครับ วัดนี้ละ
เอามาเก็บ เอามาเก็บก่อน เสือลืม
20 บาท
ไหน ครับ อยู่ไสละแม่ดา
20 บาท
ไอเสือโทรศัพท์ไผสีชมพูนั่น น้องมุกหรือเปล่า น้องมุกไปลืมโทรศัพท์ไว้หรือเปล่า หนูได้ไปลืมโทรศัพท์ไว้ไหมล่ะ
ไม่ โทรศัพท์
เรียกมาเลยจ้า
ปึ๊บ คนสวยก็มาแล้วนะคะ อันนี้
ขาประจำเราเพียบเลย
คลิปนี้นะคะ น้องมุก
เลือกเอาเลยจ้า
น้องมุกกำลังเลือกอยู่นะคะ
หนูอยากได้เป็นโคนแท่งสีน้ำเงินน่ะ
โคนแท่งสีน้ำเงิน
แบบ
นี่ใช่ไหมครับผม
ใช่
ใช่
อันนี้ทอน 80 ก่อนครับ
พอนึกว่าคุณยายจะเลี้ยง
อ้าว หนูจะให้ยายเลี้ยง แล้วยายก็เลี้ยงได้ หนูจะเอาอะไร
ไม่เอาเกรงใจยาย
เลี้ยวหัว
20
หัวเปียกแล้วลูกเอ้ย
ไม่เอา เกรงใจ
นี่จ้ะ 60 ครับ เดี๋ยวจ้ะ
เมียเพิ่นยังดูถูกเพิ่นไว้อยู่
สอง สี่
โอ้ย
หก
โอ้ย ได้ละ แปด โอ้ย แล้วๆ หัวเปียก
10
เอาอีก 10 บาทอยู่ไสละบัดนี้
14 16 18 20 ครับผม
คันบ่ครบ เจ้าไปนับให้ข่อยใหม่เด้อ หนู เร็วๆ ลูก
ตัวไหนจ๊ะ
เปียก ไปเอา เดี๋ยวก่อนลูก ไหนลุงเสือให้อะไร ลุงเสือให้อะไร โห ให้ทั้งถุงเลยเหรอ ให้ทั้ง รู้แล้ว อะไร ไม่ ยายจะบอกเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หน้ามาเฉยๆ จ๊ะเอ๋ ไหนเอามาโชว์ลูก ว้าว อาจารย์ อร่อยไหมนี่
ยังไม่ได้กินเลย หนูรอตังค์ทอน
เอ้ย รอตังค์ทอน ดูหัว ดูเงินทอน ดูเงินทอน หนูเอาอีกไหมน่ะ กินอีกไหม อยากอะไร
ครับผม ตังค์ทอนมี 25 บาท
ไม่มีค่ะ มีไหม 25 บาท
เอาน้ำยายก่อนนี่ เอาหนู นี่ นี่
ไม่เอา
ไม่เอา ให้นับให้เขาก่อนนี่ นี่แล้วก็เหรียญอีก 5 บาท ให้เขารอทำไมฝนตก เพิ่นถ่ายรูปไปให้
ให้ยาย 25 บาทใช่ไหม
ไม่ให้ก็ไม่ได้เป็นไร นู่น นาเดีย ใครไปลืมโทรศัพท์ไว้ตรงลานปู่ สีชมพู กินให้อร่อย
ค่ะ
เดี๋ยวเอามาโชว์นี่ เอาแกะ แล้วยายจะแกะยังไงอ่ะ
อ้าว คุณยายก็ต้องวางกล้องก่อน ค่อยแกะ
นาเดีย ยายแกะไม่ได้
แกะให้ยายหน่อยสิ
ไม่เป็นไร <laughs> ยายพูดเล่น
หนูหา
เมื่อกี้เขาไอ้นั่นน่ะ เขาเก็บเห็ดเผาะได้ เขาเก็บเห็ดเผาะได้ตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนคะ
นู่นตรงต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ที่เรามองไปก็เห็น ใครลืมโทรศัพท์ข้างหลังสีชมพูการ์ตูนน่ะ นู่นแม่ดาเก็บไปแล้วของใครอ่ะ ของใครไม่รู้
โทรหาพี่อยู่ในห้อง สั่งอะไร